เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา บริเวณถนนเลียบทางรถไฟ ฝั่งตะวันออกของเมืองพัทยา ระหว่างซอยสยามคันทรีคลับ ถึงซอยเขาตะโล ว่าตามที่มีหน่วยงานของการประปาส่วนภูมิภาคพัทยา ได้ว่าจ้างบริษัทผู้รับเหมาเอกชน เข้ามาดำเนินการขุดเจาะผิวถนนตลอดแนว เพื่อวางระบบท่อระบายน้ำใหม่ โดยปรากฏว่าโครงการนี้กินระยะเวลามานานระยะหนึ่งแล้ว ขณะที่พื้นผิวจราจรที่ทำการขุดเจาะในหลายช่วงถนน กลับมีสภาพเป็นดินลูกรัง โดยจะมีการวางกรวยกั้นเพื่อไม่ให้รถเข้าไปสัญจรภายใน เพราะหวั่นว่าอาจเกิดอุบัติเหตุบนถนนได้ ทำให้ผิวจราจรขาดหายไปหนึ่งเลน ขณะที่หลายช่วงก็มีสภาพถนนเป็นคอขวด สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้ที่สัญจรไปมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าล่าสุดจะมีการเร่งให้ผู้รับเหมาจัดทำโครงการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว แต่ปรากฏว่าในช่วงที่มีการขุดเจาะและวางระบบท่อระบายน้ำแล้วเสร็จ และได้มีการคืนผิวจราจรให้กับประชาชนนั้น พบว่าเป็นเพียงการบดอัดดิน และนำแอสฟัลติกมาเททับผิวถนนไว้ แต่ไม่มีการปรับระดับเพื่อให้ผิวจราจรมีความเรียบร้อยดังเดิม ส่งผลให้ผิวถนนมีลักษณะเป็นคลื่น เนิน หรือหลุมบ่อในหลายจุด บางจุดยังเป็นหลุมโพรงลึกกว่าหนึ่งเมตร มีทรายและเศษหินเกลื่อนถนน สร้างความอันตรายเป็นอย่างมาก ซึ่งดูแล้วทำให้ทัศนียภาพเกิดความเสียหาย อีกทั้งยังจะส่งผลให้เกิดอันตรายแก่ผู้ขับขี่ยานยนต์ที่ต้องคอยหลบหลีก ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ โดยโครงการนี้กินระยะเวลานานแล้ว แต่ยังไม่มีทีท่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเร่งรัดและดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจังด้วย นอกจากนี้ยังมีคลิปจากกล้องหน้ารถของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อมิตรรักกลมสกล ซึ่งเป็นภาพวินาทีรถจักรยานยนต์ตกหลุมจนเสียหลักพลิกคว่ำได้รับบาดเจ็บอีกด้วย <laughs>